สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านจิงโจ้นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะพาเพื่อนๆมากินพลัมค่ะ พลัมพลัม <laughs> พลัมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพลัมเลือดนะคะ ถ้าฝรั่งเขาจะเรียกว่าพลัมเลือด blood plum ค่ะ ถ้าบ้านเราจะเรียกลูกไหนนะคะ ลูกไหน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยกินลูกสดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เคยกินก็จะเป็นอะไรที่ธรรมดามากนะคะแม่บ้านก็ เอามาให้เพื่อนๆที่ใครที่ยังไม่เคยกินดูนะคะ อันนี้แม่บ้านเพิ่งล้างมา ลูกเขาก็จะแป้นๆประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร เพราะว่าถ้าเป็น ส่วนมากมันจะมี ใหญ่ๆอะค่ะ มันจะมีอยู่ประมาณ2,000ก็คือลูกใหญ่อย่างเงี้ยกับลูกเล็กๆนิดนึง ถ้าลูกเล็กๆนิดนึงเนี่ยเขาเรียกว่าพรุน แต่ก็จะเป็นพลัมอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกใหญ่ๆแป้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะนิยมกินสดกันนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆ เหมือนทางโซนยุโรปอ่ะเขาจะเรียกพรุน ก็คือเอาไป แปลเป็นพรุนแห้งน้ำพรุนอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย มีดแกะสลักแม่บ้านใครเอาไปทำอะไรเนี่ย ปลายพังแล้วอ่ะ เปลี่ยนเรื่อง <laughs> เนี่ยค่ะ เวลา วิธีเลือกนะคะ แม่บ้านก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่สำหรับแม่บ้านน่ะ ถ้าไปซื้อพลัมอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเลือกที่เขาไม่นิ่มมากนะคะ ถ้านิ่มมากฉ่ำๆแม่บ้านว่ามันกินแล้วมันแย่ๆแม่บ้านไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แม่บ้านชอบให้มันยัง แข็งๆอยู่นิดนึง แต่ว่าก็ฉ่ำน้ำนะคะ ประมาณนี้ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็จะไม่ค่อยต่างกันมากค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะ ผ่าให้ดูก่อนนะคะ โอ้ยแม่บ้านเหน็บกิน แม่บ้านจะผ่าให้ดูก่อนนะคะ ว่าข้างในมันเป็นยังไง เนื้อก็จะคล้ายๆพุทราค่ะ แต่ว่ามันคนละสี แต่อันนี้น้ำจะเยอะนะคะ เอาผ้ามาลองหาเรื่องซะแล้วมั้ง เดี๋ยวน้ำก็หยดใส่ผ้าอีก เนี่ยค่ะ อุ้ยเห็นไหมคะ ดูทีละอัน อันนี้คือขั้วนะคะ นี่ผ่ามาแล้วจะประมาณนี้นะคะ ชัดไหม นี่มันจะฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ น้ำเยอะๆ ซึ่งบางทีก็เจอเหมือนกันที่พลัมเปรี้ยวนะคะ แต่ส่วนมากก็จะหวานนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวอันนี้คือซีกที่มีเม็ดนะคะ เม็ดเขาจะแค่นี้เองค่ะนี่ เม็ดเล็กๆ แต่เป็นขรุขระนิดหน่อยค่ะ นี่ เดี๋ยวผ่าให้ดูอีกที ผ่าเม็ดให้ดูเลยเนาะ แม่บ้านแอบกลืนน้ำลายได้กลิ่น จะแกะเม็ดให้เพื่อนๆดูค่ะเนี่ย เม็ดจะเม็ดเล็กๆแบนๆค่ะ เมื่อก่อนแม่บ้านเคยปลูกแต่ว่าปลูกแล้วมัน รัฐที่แม่บ้านอยู่อ่ะมันร้อนค่ะ มันต้องเป็น หนาวๆหน่อย หรือระดับสูงกว่าน้ำทะเลนิดนึงจะปลูกได้ดีค่ะ ถ้าเป็นทางเหนือบ้านเราก็จะดีนะคะ เนี่ยค่ะเม็ดเล็กๆนิดเดียว เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ใหญ่ไปนะ ชิมให้ดูค่ะ สดชื่นค่ะ แช่เย็นๆ อากาศร้อนๆ วันนี้ออสเตรเลีย 38 องศาเลยนะคะ กระเป๋านักเรียนลูกชาย <laughs> จะมีบางพันธุ์นะคะ ที่เนื้อข้างในเป็นสีเหลืองค่ะ แต่รสชาติก็จะไม่ค่อยต่างกันมากค่ะ ก็จะประมาณนี้ แต่สำหรับแม่บ้านนะ แม่บ้านกินอ่ะ แม่บ้านไม่ผ่าหรอกค่ะ กินแบบนี้เลย แต่ถ้าบ้านเราส่วนมากเขาจะมีในช่วงเทศกาล เหมือนตรุษจีนไหมคะ ก็จะมีนะ แต่บ้านเราเขาไม่ค่อยเห็นมีขายลูกพลัมสด หรือว่าแม่บ้านไม่เคยเห็นก็ไม่รู้นะคะ ก็จะมีบ้างอย่างเป็นหน้าเทศกาลเหมือนที่ อยู่แถวเยาวราชอย่างเงี้ย ก็จะพอมีนะคะ แต่ว่ามันไม่มีขายทั่วไปเหมือนส้มเหมือนกล้วยบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ นี่วิธีที่แม่บ้านจะกิน ต้องกินอย่างนี้ค่ะ อร่อย สีคล้ายๆกัน แม่บ้านชอบกิน ผลไม้ที่มีน้ำเยอะๆ อย่างแตงโมเนี่ยของโปรดค่ะ ขออภัย หิวค่ะ <laughs> ข้าวกลางวันไม่ได้กิน เลิกงานมา ไปรับลูกมาจากโรงเรียน ขอกินพลัมก่อนแล้วกัน <laughs> สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ นี่ค่ะเม็ดมัน อันนี้ไม่ได้คายออกมานะคะ แม่บ้านใช้มีดแกะนะคะ นี่ค่ะ ช่ำๆ น่ากินอยู่เนาะ ถ้าคนไม่ชอบก็จะไม่ชอบ แต่ว่าแม่บ้านชอบค่ะ เอาลูกโตๆนะ <laughs> ตอนนี้เป็นหน้าพลัมค่ะ เยอะแล้วก็ถูกด้วย แต่พ่อบ้านกับลูกชายไม่กินค่ะ ซื้อมาแค่ไหนก็แม่บ้านกินคนเดียว อร่อยค่ะ กินน้ำหยดน้ำย้อยอะ ประมาณนี้กำลังดีค่ะ กรอบด้วย <laughs> เสียงดูดน้ำ <laughs> น้ำหยด ผลไม้สีม่วงชะลอความแก่นะคะ antioxidant <laughs> สมมุติเอา จริงๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราก็กินไปงั้นนะเนาะ ไม่ได้คำนึงถึงหรอกว่าอันไหนจะชะลอความโกงความแก่ <laughs> หรือมีประโยชน์อะไร ก็คือเขาเป็นผลไม้อะ เรามีหน้าที่กินก็กินไป <laughs> เสียงน้ำแข็งตกใจหมด สองลูกเอาอยู่เลยนะคะเนี่ย โต โตไหมในมือไม่บอก ก็เท่าแอปเปิลย่อมๆค่ะ เขาจะตระกูลเดียวกับลูกพรุนค่ะ แต่ว่า พรุนอะรูปร่างเขาจะเป็นตูดรีๆยาวๆกว่านี้หน่อย แต่อันนี้จะแป้นๆค่ะ สกาล่ามองแม่ <laughs> ร้อนค่ะข้างนอกวันนี้ 38 องศา เอาสกายล่าเข้ามา ไว้ใน playpen เขาแล้วก็เปิดแอร์ให้สงสารขนยาว อิ่มค่ะ <laughs> สมมติว่าถ้าลูกไหนที่ออกเปรี้ยวๆหน่อยมาจิ้มพริกเกลือก็จะอร่อยนะคะเนี่ย <laughs> แต่แม่บ้านไม่ค่อยชอบกินพีช ไม่รู้เป็นไร <laughs> บ้านแม่บ้านจะชอบผลไม้ กล้วย แตงโม ส้ม ส้มนี่จะเป็นส้มเขียวหวานแมนดาริน หรือว่าส้มเนเวล ส้ม ลูกโตๆอะค่ะ ก็ได้ แล้วก็องุ่นค่ะ ยิ่งถ้าแบบ หน้าตาแปลกๆหน่อยจะไม่ค่อยกิน พอแล้วค่ะ อิ่ม เอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ เอาไปชิมค่ะ <laughs> ชิมไหมคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวถ้าแม่บ้านเจอผลไม้ที่มันหน้าตาแปลกๆ เดี๋ยวแม่บ้านเอามาชิมให้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าไปตลาดเอเชียนี่จะเจอผลไม้หน้าตาแปลกๆเยอะ แต่แม่บ้านก็ยังไม่เคยลองกินเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าได้ไปเดี๋ยวแม่บ้านซื้อมาให้ดูนะคะ มาลองชิมกัน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ